ผมลีโอมากินส้มครับ นี่ไง
เฮียเฮีย
น้ำจิ้มสุดเด็ดมันไม่เห็น
บ่เห็นบ่เห็น
มะม่วงที่เปรี้ยวที่สุดในโลก นี่
ชิมกันนะครับชิมสดๆก่อน
ชิมเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ชิมเลยนะครับ แป๊บนึงครับ โอ้มาต่อครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับนี่เอาอีกแล้วอีกแล้ว
โอ้เผ็ด เปรี้ยว
ดูชนไม่ดูนะครับ นี่มะม่วงของพวกเรา น้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยอ่ะ มากินรีวิวกันต่อ เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นแล้ว เอาไหมเอาไหมเอาไหม ไป ได้
เดี๋ยว
เอาอีกแล้ว
ขอวางขาหน่อยนะครับ
ครับแบบไอ้มาต่อกันนะครับ
จำ
นี่มันใหญ่มากเลย คน นี่
ให้ทุกคนดูครับให้ทุกคนดู
ไป เปรี้ยว อาจจะมีเสียงนะครับเปรี้ยวมากเลย ผมขอหยุดจัดแป๊บนึงนะครับ มาเลยครับ เร็วๆ เอาอีกเอาอีก
กินให้พ้นที่สุดนะครับ
นี่ครับน้องเหลือเลย นี่
ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวครับ
เดี๋ยวคุย
เปรี้ยวมาก
ตอนสุดท้ายแล้ว
ไฟช็อตนะไฟช็อตนะ
ตอนสุดท้ายแล้ว
เนื้อกินเลยกินเลย
ว้าว มันไปไหนก็ไม่รู้
เมื่อกี้ผมเคี้ยวถูกในเต็มๆนะครับ ขมปากมาก
สุดท้าย จะกินให้คุ้ม
พูดเล่นพูดเล่น
ผมจะซดให้ดูนะครับ งอ
เอา ต้องตามครับ นี่ยังมีเหลือครับยังมีเหลือ
จะตัดแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเพราะว่าป้าข้างบ้านนะครับ
ป้าข้างบ้านใจร้ายมากครับ
ได้
เอามีดสองคมที่เขาบาดน่ะปอกเปียก
พอแล้วจะไปทุบของกันนะครับตัดไปเลยตอนทุบของ
จะไปทำคลิปนะครับ
บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์นะครับ